เอ้ ชุติมาลั่นเหมือนชาวนากับงูเห่า จ่อฟ้องเอาให้สุดไม่ไกล่เกลี่ย จ่อฟ้องเอาให้สุดไม่ไกล่เกลี่ย ทนายบอกเรื่องฟ้องคดีต้องไปดูพยานหลักฐานกันก่อนว่าไปถึงแค่ไหน ตอนนี้ยังไม่มีทิศทางอะไร เอ้บอกไม่คิดจะไกล่เกลี่ยหลังบ้าน ยันเอาให้สุด ไม่คิดจะเรียกร้องสิ่งที่ให้ไป ซึ่งถ้าตนจะฟ้องก็น่าจะไปในทิศทางที่ทำให้เสียชื่อเสียง เพราะเราไม่ได้สร้างชื่อเสียงในวันเดียว ตนเป็นดารานักร้อง นางสาวไทย กว่าจะทำให้คนรักขนาดนี้มันไม่ได้มีมาในวันเดียว ส่วนฟ้องในอนาคตจะเป็นยังไงก็อยู่ที่น้องเลย เขาเป็นเด็กน่ารักด้วยความที่อ่อนหัด มันอาจจะมีใครที่คอยทำอะไรเขาสักอย่าง อยากให้เขาคิดได้โตขึ้น พร้อมเลี่ยงตอบเรื่องแม่ฟร้องเข้ามามีส่วนในชีวิตคู่ เอบอกส่วนใครจะมาคอมเมนต์จะยังไงก็แล้วแต่เลย ตนอยู่ในวงการมานานมาก ไม่สนใจกับคำพูดด้านลบ เพราะเขาไม่ได้ทำให้ตนเจริญขึ้น หรือเลวลง คนวงการบันเทิงต้องนิ่ง ไม่สนใจตามกระแส เรารู้ตัวเองดีที่สุด คำตอบอยู่ในใจเราอยู่แล้ว No สน No care ยืนยันถ้าเขาไม่ออกมาร้องเพจสายไหม ตนก็ไม่ออกมาออกสื่อหรือแฉเขา ถามต่อมีแฟนเด็กเข็ดไหม เอ้บอกตอนนี้เข็ดมากแต่ก็ตอบอนาคตไม่ได้ เพราะถ้าวันหน้ามีเด็กมาชอบอีก เราเลยตอบไม่ได้ ถ้าเจอคนดีก็ขอให้เจอสักครั้งก่อนตายก็ได้เอาจริงๆ คบเด็กก็ดีเอาใจใส่พอเลิกกันความคิดเขาก็น้อย ไม่รู้จะรักเด็กเหมือนเดิมไหม แต่ตอนนี้โสดสนิทเก้าเดือน และเงินยังไม่หมด สุดท้ายหลังจบสัมภาษณ์ด้านเอก็ได้ทิ้งท้ายให้กับสื่อมวลชนด้วยการร้องเพลงสำนึกบุญคุณหลังอยากร้องในคอนเสิร์ตแค่ไม่มีโอกาสได้ร้อง